เนื่องในโอกาสสมาคมจดหมายเหตุไทยจะครบรอบ ยี่สิบ ปี ในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางสมาคมจึงมีโครงการสัมภาษณ์ ผู้ร่วมก่อตั้ง กรรมการ และผู้ให้ความอนุเคราะห์แก่งานของสมาคมอย่างดียิ่งตลอดมา เพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์แก่สาธารณชน ขณะนี้เรากำลังอยู่กับคุณธงชัยลิขิตพรสวรรค์ ผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมจดหมายเหตุไทย และนายกสมาคมคนปัจจุบัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่อ้วนนะคะ พี่อ้วนคะ พี่อ้วนเข้ามามีส่วนร่วมก่อตั้งสมาคมตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มีการประชุมกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผมจำได้ว่าอยู่ชั้นห้าของตึกที่เป็นร้านหนังสือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในขณะนั้นก็มีการระดมความคิดเห็นกันเรื่องที่จะตั้งสมาคมจดหมายเหตุไทยขึ้น ริเริ่มโดยท่านอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริ แล้วก็มีนักวิชาการอีกหลายส่วนนะฮะ ผมก็เป็นเอกชนจำนวนน้อยที่เข้าไปร่วมประชุมด้วยนะ ในมติของที่ประชุมวันนั้นเนี่ยก็เห็นชอบว่าควรจะมีการก่อตั้งสมาคมจดหมายเหตุไทยขึ้นนะฮะ เดิมเราคิดว่าจะต้องเป็นแห่งประเทศไทยด้วยซ้ำไป แต่เมื่อไปดูข้อกฎหมายแล้วก็ระเบียบของกรมการปกครองแล้ว ก็พบว่าก็ออกมากลางๆดีกว่า ก็จัดตั้งสมาคมจดหมายเหตุไทยขึ้นนะฮะ แล้วก็ก่อตั้งสำเร็จในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีสถานที่ตั้งเนี่ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ
ใครเป็นผู้ชักนำพี่อ้วนให้เข้ามาร่วมงานกับสมาคมคะ
บังเอิญเหลือเกินก็ว่าได้ว่าธุรกิจที่ผมทำอยู่เนี่ยคือสำนักพิมพ์ต้นฉบับ เป็นธุรกิจที่พิมพ์หนังสือหายาก ต่ออายุหนังสือหายาก ซึ่งหนังสือหายากเนี่ยมันก็กึ่งกึ่งเป็นเอกสารจดหมายเหตุ บางเล่มก็เจอเจอเล่มเดียวนะฮะ ก็อยู่ในแวดวงวิชาการประวัติศาสตร์ แล้วก็จดหมายเหตุไกลๆนะครับ ก็ได้พบอาจารย์ชันวิทย์เกษตรศิริในคราวที่ไปเที่ยวทัศนศึกษาที่เวียดนามด้วยกัน อาจารย์ชันวิทย์ก็สนใจว่ามีภาคเอกชนที่มุ่งมั่นในเรื่องเหล่านี้นะฮะ ก็ชักชวนให้ผมมามาร่วมประชุมในครั้งกันนั้นนะฮะ เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นผู้ร่วมก่อตั้งไปด้วยในตัวนะฮะ เป็นภาคเอกชนที่ ตกกระไดพลอยโจรก็ว่าได้นะฮะที่ เข้ามามีส่วนร่วมในการ ก่อตั้งสมาคมจดหมายเหตุไทยทั้งทั้งที่จริงๆแล้วพื้นความรู้ผมเป็นประวัติศาสตร์ แต่เนื่องจากเราต้องใช้เอกสารจดหมายเหตุ ภาพถ่าย เก่า อะไรเหล่านี้นะฮะทำให้เรารู้สึก เขาเรียกว่าอินเข้าไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เห็นความสำคัญของวิชาจดหมายเหตุ ว่ามันเป็น รากฐานของวิชาต่างๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณต้องกลับมาดูที่เอกสารจดหมายเหตุ ของ ของตัวเอง ของกรม ของมหาวิทยาลัยของบริษัทห้างร้านก็ต้องมี นะฮะ วิชาเหล่านี้ มันต้องเรียนรู้กัน ที่จะ รู้จักรักษา เก็บให้ดีเพื่อที่จะส่งมอบกับลูกหลานต่อไป
แนวคิดในการจัดตั้งสมาคมจดหมายเหตุไทยมาจากไหนคะ
ช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วิชาจดหมายเหตุเนี่ยเป็นวิชาค่อนข้างใหม่ มีคนรู้หรือมีคนที่ลงรายละเอียด ที่รู้จริงเนี่ยมีน้อยนะฮะ ฉะนั้นด้วยวิสัยทัศน์ของท่านอาจารย์ชาญวิทย์เนี่ย ก็คิดว่าถ้าเรามัวอยู่กระจัดกระจายกันนะ คนนู้นทำอย่างคนนี้ทำอีกอย่างหนึ่งไม่ประสานสอดคล้องกันเนี่ย ก็จะรู้สึก เปล่าเปลี่ยว รู้สึกมีเหลือเราคนเดียวเท่านั้นหรือในสังคมนี้เลยเอามารวมตัวกันจะได้คุยกันจะได้เป็นที่พบปะสังสรรค์กัน ฮะ ก็เป็นประโยชน์ฮะ
พี่อ้วนมองสมาคมจดหมายเหตุไทยในช่วงแรกของการก่อตั้งอย่างไรบ้างคะ
เป็นเรื่องปกตินะฮะการริเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็ต้องฟันฝ่า ก็ต้องสู้ไม่ถอยฮะ ต้องใช้คำว่าสู้ไม่ถอย อึดเท่านั้น ก็ต้องยกย่องท่านอาจารย์ชันวิทย์นะฮะว่าท่านก็พยายามที่ประคับประคองแล้วก็ ส่งเสริมวิชาจดหมายเหตุให้แพร่หลายไปสู่ สถาบันการศึกษาองค์กร กระทรวงทบวงกรม เอกชนต่างๆนะฮะก็ต้องสู้แล้วก็ เผยแพร่วิชาความรู้จดหมายเหตุให้ สาธารณชนทราบมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะในช่วงสิบปีแรกเนี่ย เราก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรนะฮะทุนรอนก็ไม่ได้เยอะ ผมส่วนหนึ่งเนี่ยก็ มีกำลังที่จะไปติดต่อขอทุน มา พัฒนา สมาคมให้มีกิจกรรมต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะ ผมก็มีส่วนในการขอ ทุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มา สามแสน บาทเป็นเงินทุนที่จะต้องขับเคลื่อนสมาคมให้เดินหน้าต่อไป ต่อมาก็ยังมีอีกหลายท่านนะฮะที่ให้ทุน ให้ทุนส่วนตัวด้วยหรือไปขอทุนมาจากส่วนราชการด้วยนะฮะ รวมทั้ง ท่านอาจารย์ชันวิทย์ก็พยายามที่สร้างกิจกรรมของสมาคมจดหมายเหตุเนี่ย ให้มีกิจกรรมเสวนาประจำปีเนี่ยทุกปี ทั้งนี้ก็แล้วแต่งบประมาณ บางปีก็งบประมาณเยอะก็ทำเอง บางปี งบประมาณล่อยหลอก็ไปแฝงอยู่กับมูลนิธิโครงการตำราเพื่อสังคมศาสตร์ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญแล้วก็เป็นเหมือนโครงการนำร่องเลยก็คือการ ส่งเสริม พัฒนาวิชาจดหมายเหตุ เปิดคอร์สสองวันแล้วก็เก็บเงินเพื่อที่จะบำรุงสมาคม ก็ได้รับความสนใจจากสมาชิก และบุคคลภายนอกด้วยนะฮะที่เข้ามา อบรม ได้รับความรู้ไปนะฮะโดยครั้งแรกเนี่ยใช้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ครั้งที่สองนี่มาใช้ที่ ห้องประชุมของสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ
ในช่วงแรกพี่อ้วนมีส่วนสนับสนุนสมาคมอย่างไรบ้างคะ
แสวงหานักวิชาการ ที่จะมาบรรยาย รวมทั้งตัวผมเองก็เป็น ผู้บรรยายด้วยนะฮะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าพื้นฐานผมเป็นนักประวัติศาสตร์นะฮะ ก็พยายามศึกษาแล้วก็ลงรายละเอียดในวิชาจดหมายเหตุนะฮะก็ ทำได้เท่าที่ เท่าที่ทำครับ
ก่อนที่พี่อ้วนจะเป็นนายกสมาคมค่ะ พี่อ้วนเคยดำรงตำแหน่งอะไรมาบ้างคะ
ผมก็ช่วยทุกอย่างแต่หลักสำคัญก็คือต้องช่วยหาทุน เพราะต้องเริ่มมาจากเงินทุนนะฮะ ส่วนอื่นๆก็แล้วแต่ท่านอาจารย์ชันวิทย์จะเรียกใช้ให้ไปทำอะไรก็ว่าไปนะฮะก็ในเอกสารก่อตั้งสมาคมผมก็จะอยู่ในตำแหน่งอยู่สองตำแหน่ง คือประชาสัมพันธ์กับเหรัญญิก
พี่อ้วนกรุณาเล่าถึงผลงานเด่นในรอบ ยี่สิบ ปีของสมาคม ในช่วงที่อาจารย์ชาญวิทย์เป็นนายก และในช่วงที่พี่อ้วนเป็นนายกค่ะ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามีการประชุมวิชาการทุกปีนะฮะไม่มีขาด แล้วแต่ว่าเราทุนทรัพย์มากน้อยแค่ไหนถ้า ทุนทรัพย์มากก็เป็นเรื่องเป็นราวเชิญนักวิชาการมาบรรยาย ซึ่งในขณะนั้นในยุคเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ คนจบ วิชาจดหมายเหตุไม่มี ก็ต้องไหว้วานอาศัย คนที่เชี่ยวชาญ แล้วก็ปฏิบัติจริงก็คือ ข้าราชการจากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะฮะ โดยเฉพาะคุณนกกนิษฐาเนี่ยฮะ ก็มีส่วนช่วยเหลือเยอะทีเดียวนะฮะ รวมทั้งบุคคลภายนอกที่มีประสบการณ์เช่นอาจารย์อเนกนาวิกมูล นะฮะอาจารย์ภูธรภูมิทน แต่สิ่งที่น่าที่จะเป็นผลงานอันโดดเด่นในยุคของอาจารย์ชมิตรเป็นนายกก็คือการผลักดันให้มี การเรียนการสอนวิชาจดหมายเหตุในระดับปริญญาโท ที่คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร อย่างต่อเนื่อง
พี่อ้วนมองงานจดหมายเหตุในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ต้องเรียนว่าวิชาจดหมายเหตุนะฮะเป็นวิชาค่อนข้างใหม่ ในสังคมไทย คนที่จบ โดยตรงโดยเฉพาะ ที่จะมาสอนวิชานี้เนี่ยก็มีจำนวนไม่มาก แต่ว่าก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับปีที่ผ่านมาก็มีระดับปริญญาเอกจบออกมาเนี่ยห้าท่าน เพราะฉะนั้นก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่วิชาจดหมายเหตุจะจะเจริญก้าวหน้า พอเอ่ยคำว่าจดหมายเหตุในองค์กรนะฮะ ในส่วนราชการใน ระดับบริษัทห้างร้านเนี่ยเขาจะ ทำหน้างงๆ อย่างที่บอกนะฮะว่า มันเป็นวิชาค่อนข้างใหม่ ทุกองค์กรทุกส่วนราชการก็เห็นความสำคัญ ก็เรียกว่ามีความกระตือรือร้น ที่จะ พัฒนางานจดหมายเหตุ ในกรมของตัวเอง อย่างล่าสุดที่ผมได้ให้คำปรึกษาก็คือกรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยก็ กระตือรือร้นมากนะฮะที่จะ จัดทำเอกสารจดหมายเหตุของส่วนตัวนะฮะของกรมวิทยาศาสตร์บริการ ซึ่งเขาก็มีต้นทุนอยู่แล้ว คือเขามีเอกสารของดอกเตอร์ตัวพลานุกรม ซึ่งเป็นอดีตอธิบดี ที่เป็น เหมือนกับเป็นท่านแรกๆที่ที่ริเริ่มงาน วิทยาศาสตร์บริการ ก็ผมคิดว่าในอนาคต อันไม่ไกลนักหรอกนะฮะก็จะมีมีความตื่นรู้ มีความ กระตือรือร้นที่จะให้ส่วนราชการคือกรม หรือสถาบันการศึกษา ที่จะเข้ามาเล่นเข้ามาพัฒนาองค์ความรู้ของวิชาจดหมายเหตุ รวมถึงบริษัทห้างร้าน องค์กรเอกชนที่จะต้องเก็บเอกสารจดหมายเหตุของตัวเอง
ในโอกาสที่สมาคมจดหมายเหตุไทยดำเนินงานมาครบรอบสองทศวรรษ พี่อ้วนมีข้อคิดอะไรจะฝากไว้บ้างคะ
ต้องเรียนว่า วิชาจดหมายเหตุ ในประเทศไทยเนี่ย เป็นวิชาที่ เริ่มต้น ยังต้องมีการพัฒนาต่อไปอีกอีกเยอะ นะฮะแล้วก็ อย่าคิดว่า การที่จะลุกขึ้นมาทำ เอกสารจดหมายเหตุเป็นเรื่องของรัฐบาลเป็นเรื่องของรัฐมนตรี เป็นเรื่องของอธิบดีนะฮะจริงๆแล้วเรื่องงานจดหมายเหตุเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนนะฮะ ไล่มาตั้งแต่ กระทรวงเองก็ตาม กรมต่างๆ ฝ่ายต่างๆนะฮะรวมถึงจังหวัดอำเภอ ตำบลหมู่บ้าน ลงไปถึงครอบครัวนะฮะครอบครัวใครครอบครัวเขาเนี่ย ก็มีจดหมายเหตุเป็นของตัวเอง ลายมือพ่อแม่รูปถ่ายเก่าของบรรพบุรุษ เอกสารสั่งราชการของอธิบดี วันที่กรมเริ่มก่อตั้งมีกิจการอะไร อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องของชาติเลย แล้วผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ยากด้วยนะ ที่จะทำ จดหมายเหตุขององค์กรของครอบครัว ของจังหวัด เราไม่ต้องการใช้พื้นที่ เป็นตึกทั้งตึกนะฮะ สำหรับองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเพียงแค่ ห้อง เล็กๆนะฮะ ห้าคูณห้าเมตร ผมก็เพียงพอที่จะเก็บรักษาเอกสารจดหมายเหตุ ภาพถ่ายเก่า หรือว่าถ้าเป็นครอบครัวผมว่าตู้ใบเดียว ก็สามารถเก็บรักษา เอกสารจดหมายเหตุแล้วก็อัลบั้มรูปเก่าของครอบครัว ไม่เยอะนะฮะไม่ไม่สิ้นเปลืองเนื้อที่นะฮะ ผมหวังว่า รากฐานของความเป็นวิชาจดหมายเหตุจะพัฒนา แล้วก็ส่งมอบ ความรู้มรดกภูมิปัญญาซึ่งเกิดจากวิชาจดหมายเหตุเนี่ยให้แก่ลูกหลาน ให้แก่ประเทศชาติ เพื่อที่องค์ความรู้เราจะได้ไม่ขาดหายไป
ในนามของสมาคมจดหมายเหตุไทย ขอขอบพระคุณคุณธงชัยลิขิตพรสวรรค์ที่ได้กรุณามาให้สัมภาษณ์ในโครงการประวัติศาสตร์บอกเล่า เนื่องในโอกาสสมาคมจดหมายเหตุไทยครบรอบ ยี่สิบ ปี ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ